หลังจากที่เราโพสต์ หน้าเพจกันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองมาดู หน้าเชิงลึก นะคะ ของเพจเราบ้าง เราสามารถดู ประวัติดูสถิติการโพสต์ของเราทั้งหมดได้เลยนะคะ เข้ามาเหมือนเดิมเลย เข้ามาที่หน้าเพจนะคะ เมนู 3 เมนูด้านบนนะคะ ที่เราเห็นก็คือรูปธง ในรูปธงนะคะ ซ้ายสุดจะเห็นว่าเป็นหน้าเพจของเรานะคะ เราสามารถแก้ไข แบนเนอร์ แก้ไขโลโก้ เพิ่มข้อความนะคะ เชิญเพื่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถแชร์รูปภาพ การไลฟ์สด แล้วก็โปรโมทโพสต์ต่างๆ การเขียนโพสต์ได้หมดเลยนะคะ สร้างโพสต์ต่างๆได้นะคะ คราวนี้เมื่อเราทำการโพสต์แล้วนะคะ เราจะลองเข้ามาดูข้อมูลเชิงลึกของเพจกันนะคะ โดยการดูข้อมูลเชิงลึกของเพจเนี่ยนะคะทำเพื่อที่จะมาดูสถิติ การโพสต์ของเรา กลุ่มเป้าหมายของเราที่โพสต์ไปเนี่ยเขามี feedback กับเราอย่างไรบ้างนะคะ เราสามารถดูได้จากแถบเมนูด้านบนนะคะ การแสดงนะคะ แสดงได้เป็น 3 ช่วงได้ด้วยกัน ได้คือว่าแสดงเป็นเมื่อวันนี้ก็คือการโพสต์ใน 1 วันนะคะ แสดงเป็น 7 วันที่ผ่านมา สถิติการโพสต์ใน 7 วันนะคะ หรือสามารถแสดงได้เกือบ 1 เดือนได้เลยนะคะ ก็คือ 28 วันที่ผ่านมา อันนี้เราลองจะมาดู การโพสต์ใน 28 วันที่ผ่านมานะคะ สถิติที่เราเห็นก็คือซ้ายสุดกล่องสีส้มนะคะ การเข้าถึงการโพสต์ จำนวน 362 คน นะคะ การเข้าถึงการโพสต์นี่คือเขาสามารถเข้ามาดู กดไลค์กดแชร์ หรือแค่ผ่านเลื่อนผ่านเฉยๆ ก็คือการเข้าถึงการโพสต์นะคะ การมีส่วนร่วมในการโพสต์ อันนี้ก็คือกดเข้ามาดูรูปภาพ ดูการโพสต์นะคะ ไม่ใช่แค่เพียงเลื่อนผ่านเท่านั้น นะคะ ส่วนเมนูอันสุดท้ายด้านขวาสีฟ้า ก็คือคนที่เพิ่งกดถูกใจเพจนะคะ ใน 28 วันที่ผ่านมา คนที่เพิ่งเข้ามากดถูกใจเพจของเรามีทั้งหมด 167 คนนะคะ อันนี้คือแค่เพียง 28 วันนะคะ จะมีสถิติบอกใน 3 ส่วนนี้นะคะ พอลงมาด้านล่างเกี่ยวกับการโพสต์นะคะ เราจะเห็นว่า 28 วันที่ผ่านมาเรามีการเผยแพร่ในการโพสต์ไปแล้วจำนวนกี่โพสต์นะคะ ในตัวอย่างนี้จะมีทั้งหมด 16 โพสต์ เราสามารถคลิกตรงดูเพิ่มเติมได้นะคะ ในการดูเพิ่มเติมเนี่ยเราจะเห็นว่าการโพสต์ของเรานะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมด 16 โพสต์นะคะ ตั้งแต่เราการทำโพลไปเมื่อเช้านะคะ การทำโพล การโพสต์เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะ การโพสต์วิดีโอ การทำรูปภาพหน้าปก การทำโลโก้นะคะ แล้วก็ การโพสต์ข่าวต่างๆ โพสต์วิดีโอ โพสต์แชร์เรื่องราวนะคะ ทั้งหมดในนี้จะเป็น 16 โพสต์นะคะ เดี๋ยวเราลองจะมาดูกันว่าในโพสต์หนึ่งนะคะ การเข้าถึงของคนที่เข้ามาดูเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของการทำโพลไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันจะระบุวันเวลาแล้วก็โพสต์โดยใครนะคะ การเข้าถึงเราจะเห็นว่ามีทั้งหมดที่ผู้เข้าถึงคือ 60 คนนะคะ การมีส่วนร่วม 9 คน การมีส่วนร่วมในนี้ก็คือมีการแสดงความรู้สึก การแสดงความคิดเห็นมีไหมนะคะ การแชร์ การคลิกต่อไปนะคะ อื่นๆ การมีส่วนร่วมก็คือเขาเข้ามาดูกดในโพสต์นั้นนะคะ มันจะนับเป็นการมีส่วนร่วมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่มีจำนวนเยอะกว่านะคะ ก็คือการโพสต์ในเป็นแบนเนอร์ของข้อมูลข่าวสาร ศูนย์กลางแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข่าวสารกันนะคะ มีผู้เข้าถึงจำนวนถึง 273 คนเลยนะคะ ก็คือมันแสดงให้เห็นว่าแบนเนอร์เนี่ยเป็นที่สนใจของกลุ่มเป้าหมายเรานะคะ ส่วนการมีส่วนร่วมเห็นไหมคะว่ามีทั้งหมด 41 คน มีการแสดงความรู้สึกเนี่ยค่ะในการมีส่วนร่วม 21 คนเลยทีเดียวนะคะ การแสดงความคิดเห็น 2 คน มีการแชร์ 3 คนนะคะ การเข้าดูรูปภาพ 3 คน แล้วก็การคลิกอื่นๆ 12 คนนะคะ ผลรวมคือ 21 คน ในการเข้าร่วมในการมีส่วนร่วมนั้นๆนะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้เลยใครเป็นคนแสดงความรู้สึกเรานะคะ มี 21 คนมีใครบ้างนะคะ เข้าไปดูในโพสต์เลยนะคะ 21 คนมีใครบ้างนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ มีคนกดไลค์ 7 คน มีใครบ้าง แล้วคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนเรา เราสามารถกดเชิญเขาได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นว่าเชิญแล้วนะคะ ส่วนคนไหนที่เขากดถูกใจแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นสีเทาจางๆนะคะ ว่าเขากดถูกใจแล้วเรียบร้อยนะคะ ในเพจนะคะ ต่อไปเราลองมาดูเมนูแถบเมนูสุดท้ายก็คือ 3 ขีดด้านขวาบนนะคะ มันจะมีตั้งแต่ข้อความ การแจ้งเตือน ฟีดของเพจ การนัดหมายนะคะ แล้วก็ต่างๆอีกมากมายนะคะ อันนี้ผู้เรียนสามารถเข้าไปดูได้เลย จนมาถึงข้างล่างนะคะ จะมีกราฟสถิติทั้งหมดว่าการกดถูกใจในสัปดาห์นี้มีจำนวนเท่าไหร่ ในนี้จะมี 48 คนนะคะ การเข้าถึงโพสต์ในสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 302 คนนะคะ การโปรโมทเว็บไซต์ การโปรโมทธุรกิจในพื้นที่นี่ค่ะ สามารถทดลองเข้าไปดูในนั้นได้เลยนะคะ ส่วนในส่วนนี้นะคะ การโปรโมทธุรกิจในพื้นที่ของคุณเราสามารถตั้งกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้นะคะ เช่น เรากำหนดอายุได้เลยนะคะ ว่าอายุกลุ่มเป้าหมายของเราอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็คือมันเป็นการกำหนดลูกทัวร์นะคะ หรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ อายุเพศ เพศชายหรือเพศหญิง หรือเลือกทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะ แล้วก็โพสต์ที่เราต้องการจะเลือกนะคะ เป็นโพสต์ไหนนะคะ แล้วเขาจะแสดงงบประมาณต่อวันในการโปรโมทเพจ โปรโมทโพสต์ของเรานะคะ อย่างเช่น 30 บาทเนี่ยค่ะ จะมีจำนวนการเข้าถึงของผู้มาเห็น มากดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ ในการเห็นโพสต์ตัวนี้ 30 บาทต่อวัน มันจะเข้าถึง 385 คน ถึง 2,120 คนต่อวันเลยนะคะ แล้วก็จำนวนเงินก็จะเพิ่มไปตามจำนวนคนที่เข้ามาเห็นต่อวันนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเลือกจำนวนเท่าไหร่นะคะ ส่วนลงมาอีกนะคะ จะเลือกระยะเวลา ระยะเวลานี้ก็คือเป็นการกำหนดวันที่เราต้องการโพสต์ ที่วันที่เราต้องการโปรโมทโพสต์นะคะ มันจะคำนวณโดยอัตโนมัติเลยว่า อย่างเช่น ลองเลือกเป็น 5 วันนะคะ โฆษณาของคุณจะแสดงเป็นเวลา 5 วัน ใช้งบประมาณต่อวันคือ 160 บาทนะคะ ในการโฆษณานี้มันจะตัด ส่วนมากมันจะตัดตามบัตรเครดิตที่เราตั้งไว้นะคะ ก็คือเพิ่มวิธีการชำระเงินนะคะ สามารถเป็นบัตรเครดิตก็ได้ หรือเชื่อมต่อกับ PayPal ก็ได้นะคะ อันนี้เราแค่ลองดูนะคะ ท่านใดอยากลองทำให้เป็นเชิงลึกการโปรโมทโพสต์ก็สามารถทำตามได้ในแต่ละขั้นตอนเลยนะคะ